วันนี้เขาจะมาบอกเคล็ดลับหน้าเรียบเนียนหน้าใสกระชับรูขุมขนลดสิวนี่เออเจ็ดวันรู้เรื่องทำไงรู้เปล่าโดยที่ไม่ต้องบำรุงนอกกายเลยไม่ต้องทาครีม แต่มันก็ต้องทาด้วยแหละควบคู่กันไปนั่นเลยอยากรู้อยากรู้อยากรู้อันนั้นน่ะอยากรู้อยากรู้เขาก็จะบอก <laughs> นี่ Colly Collagen ไม่มีใครไม่น่าจะรู้จักแบรนด์นี้แล้วนะเขาก็ดังของเขาอยู่แล้วยอดขายเขาก็ดีอันดับหนึ่งขายทะลุล้านกล่องมาแล้วเนี่ยเธอจนเขาแบบมีโปรโมชั่นขอบคุณลูกค้าละเนี่ย สามสิบฟรีสามเก้าร้อยเก้าสิบบาทจากเท่าไหร่เนี่ยสองพันสี่ร้อยห้าสิบดู เออนี่เขาโปรโมชั่นขนาดนี้แล้วอืมนี่ก็ไม่กินไม่ได้จ้านางก็ซื้อมากินใจอย่างนี้ นี่ข้างในของเขาเป็นแพ็กเกจแบบนี้ ซึ่งเขาจะมีนี่วันเดือนปีผลิตแน่นอนเป็นนำเข้าจากญี่ปุ่นคอลลาเจนพรีเมียมเกรดอย่างดีที่สุดนี่ หอมมากมันเป็นผงขาวๆของปาวาจะเป็นผงสีชมพูเธอต้องระวัง มัน <laughs> กลิ่นสตรอเบอรี่มันกินง่ายเทเข้าไปเลยจ้า ผสมกับน้ำ แล้วกินตอนเช้าแล้วกินก่อนนอนนะคนไป เป็นแบบนี้เลย มันก็จะละลายกับน้ำไม่ต้องน้ำอุ่นก็ได้นะเป็นน้ำธรรมดาเนี่ยแหละก็ละลายแล้วนี่ เขาก็มีขายตามร้านขายยาวัตสันบูธมีหาซื้อง่ายเธอก็ไปเข้าห้างเข้าร้านขายยาก็มีหมดมีอย. ไม่ต้องกลัวอันตรายนะคะอันนี้ เขากินง่ายจริงแล้วก็อร่อยด้วย <laughs> ถ้าเกิดอยากเห็นผลเร็วนะกินคู่กับ Colly Pregluta กินก่อนนอนวันละสองเม็ดนะคะ ก็เดี๋ยวนะเขาจะเปิดให้ดู เป็นแบบนี้นะทุกเช้าก่อนนอนก็ได้วันละหนึ่งถึงสองเม็ดแต่ว่ากินสม่ำเสมอละกัน นี่แหละกินทุกเช้ากินไปเลยจ้านี่ตอนเช้า <laughs> เห็นไหมแดด <laughs> เขาไม่ได้โกหกเขากินจริงๆนะเห็นเป็นเม็ดแบบนี้ อย่างนี้ กินไปเลยเธอกินคู่กันไปเลยจ้ะ ไปแล้วมาบอกแค่นี้แหละก็ อร่อยแล้วก็ขาวด้วย ไม่อยากเจอของปลอมก็ไปที่ตัวแทนจำหน่ายของเขาเลยโดยตรงเข้า Instagram Colly Pink อะไรก็ได้อืมแหละในเว็บไซต์เขาก็มีบอกนะจ๊ะก็ระวังของปลอมแล้วก็ขอให้ทุกคนหน้าใสหน้าเด้งกันทุกคนเลยบาย